สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชมนะฮะเบิ้มณรงค์เกมเมอร์นะฮะทีมงานเดียวกับแพทตี้เพลย์นะครับ กับเกม Line Let Get Rich นั่นเอง เกมเศรษฐีนะฮะ ตอนนี้ ยังคง เป็นอีเวนต์ของ300 เพชรจาก การ์ดแพนด้านานะอยู่นะครับ ซึ่งจะได้รับกันวันอีก 2 วันนี้นะครับ เพชร300นะครับ ตอนนี้มาดูกันดีกว่าว่า ข้างในเป็นอะไรบ้าง ซึ่ง ผมก็ไม่ได้ค่อยได้เข้าเลยเนี่ยอย่างวันนี้ไม่ได้เข้าเลยนะครับ ลองมาดูดีกว่า ตารางการเข้าเกมนะครับ เข้าทุกวันก็มีเช็คอินกันทุกวันนะครับ ไม่มีลูกบาศก์นะหมุน ไม่มีให้ติ้วติ้วนะเจอ ลูกบาศก์ทองก็ไปหมุนกัน40อ๋อ40พอดีนี่ เฮ้ยไปเลยนะฮะ คิดมากนะครับ มีอะไรบ้าง ก็ เพิ่มความสามารถให้นานาไป เอ้ยไม่ใช่โคโค่ดิ นานาอะไร การ์ดส่วนใหญ่เราได้ C อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับ เอาไปอัปเกรดเลย ได้ กระจึงหนึ่ง อยากเก็บฟานเชสกาไว้นะครับ เดี๋ยว เอาไว้อัพ ให้ได้ไม้เท้าของฟานเชสกานะครับ ปกติไม่มีอะไรเพิ่มขึ้น ใช่ไหม ก็ส่ง cover เอาคะแนนไปสุ่มกันนะวันนี้ คือไม่มีเพชรแล้วแหละว่างั้น หรือ3 เม็ดครับจะเอาอะไรกินครับ ไม่มีให้สุ่มครับ สุ่มแจ็คพอตไปเพียบเลยครับวันนั้น โอเคครบ5แล้วสุ่มแจ็คพอตดีกว่า ไหนครับ สีแดงครับ นี่เห็นไหม มาให้เล่นกันอีกแล้วมาให้สุ่มกันแล้ว ไหนๆก็มีแล้วก็สุ่มอีก เงิน 10,000 เงิน 10,000 เงิน 10,000 จริงๆก็ผมได้แล้วนะครับทาง แพนด้านานะ ลุยเข้าไปลุย first class ดีกว่า นี่เข้าไป เลือกการ์ดไม่ใช่เลือกการ์ดดิ
มาเลยมาเลย
สุ่มการ์ด อันนี้ให้ได้ การ์ดนางฟ้าก่อนนะครับแล้วก็ค่อยออกไป ลุยกับชาวบ้านเขานะครับ
มาเลยมาเลย
จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ไม่เสียเวลาทั้งเขาแล้วก็เราด้วย
เริ่มเกม
นะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
มาดูกัน เพิ่มเสียงหน่อย โอ้โห เฮ้ย ไม่ธรรมดานะคนนี้
Double 10
สำหรับน้องๆที่ยังไม่ได้การ์ดแพนด้านานานะครับ
6
ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ คอยสุ่มไปเรื่อยๆประมาณ100เพชรมันไม่น่าเกินนะครับ
ตาฉันแล้วกลางปี
คือถ้า
Double 2
จะเกินก็ คงต้องซวยจริงๆนะครับ
ว้าวชนะแล้ว ว้าวชนะแล้ว
สลับหน่อย
แพ้แล้วตาฉันแล้ว
แพ้แล้ว
4 Double 10 8
เหมือนจะโดนบ่นๆนะครับว่า เอฟเฟกต์ลูกเต๋า
ว้าวชนะแล้ว
ชัยชนะเนี่ย ไม่ค่อยจะ
ตาฉันแล้ว
พริ้งฟรัง
5
เหมือน ของเกาหลีนะครับ เดี๋ยวจะลองไปให้ดูไปดูว่า
Double 4 เย้
ทางของเกาหลีมัน
ดาวถูกยึดไปแล้ว
ฟริ้งฟรังแค่ไหนนะครับ
3ตาฉันแล้ว7
ช่วงนี้ยังไม่ได้ลองนะครับ
10
รวบรวมเครื่องครบแล้วนะครับ ทั้ง4เครื่อง เดี๋ยวจะลอง
ตาฉันแล้ว
มาปั้นให้นะครับว่า
5
อ๋อว่าการ
8
ปั้นเอา 70,000 แต้มนะมัน
ตาฉันแล้ว
70,000 มาเบิลนะจะ
3
โหดร้ายขนาดไหน
ใช้การป้องกันไหม
ใช้ครับ
ใช้การป้องกัน
ซื้อด้วย
ยึดดาวได้แล้ว
ใจอยากได้บ้านนู้นจังเลย
3ตาฉันแล้ว5 6
เขาเดินไปได้2รอบแล้วนะ ผมเพิ่งมารอบแรกอยู่เลยเนี่ย
ตาฉันแล้ว Double 2ตาฉันแล้ว9
ว้า ยโดน
ไม่นะ
ซื้อต่อเลย
ยึดดาวได้แล้ว
อย่ามาลงบ้านเรานะ
3 ตาฉันแล้ว double 4
เอาไม่ได้
ตาฉันแล้ว double 4ตาฉันแล้ว double 2
บ่อยเกินไปไหมเบิ้ลเนี่ย
9เลือกดาวได้เลย ตาฉันแล้ว
พรุ่งนี้นะครับ
6
จะหมด อีเวนต์การ์ดแพนด้านานะนะครับแล้วก็น่าจะมีอัปเดตอะไรกันเกิดขึ้น
8 ตาฉันแล้ว
น่าจะมีอีเวนต์ใหม่ขึ้นแล้วเดี๋ยวจะมา
7
cast ให้ฟังนะครับว่า มีอีเวนต์ใหม่อะไรกันเกิดขึ้นบ้างนะฮะ อ๋อที่
ตาฉันแล้ว 3
เอาชนะเลยไหมครับ ถ้าชนะเนี่ยต้องมาลงที่นี่ ปั๊บ อะไรเนี่ย
7ตาฉันแล้วที่ต้องการเลย
เลือกดาว
ลงนี่เลย อุ้ย โอ้ตังไม่มี ไม่เป็นไรครับ แหมมาทำลายเรา ซื้อเราแน่นอน
เจ๋งอะ
ตามสบายพี่ท่าน
ดาวถูกยึดไปแล้วฉันแล้วตั้งโคโลนี
ผมมีอีก 2 เมือง ต้องลง7นะครับเพื่อจะเอาดวงจันทร์นะครับ
7
<laughs> พี่ท่าน มา พี่ต้องลงดวงจันทร์นะ
7
ต่อไปดาวศุกร์ครับ
เสี่ยงดวง
โอ้โหแลกดาว โดนอีเวนต์นี้เข้าไป
ตาฉันแล้ว
อ้าว ต้องได้6นะครับ
6
<laughs> โง่จัด ก็จัดไปสิฮะ เย่ ออกไปก่อนนะครับออกไปก่อนเดี๋ยว
มาเลยมาเลย
เลือกการนางฟ้าก่อนนะ โอ้หนีไปแล้ว ใจเย็นนะพี่ผมยังไม่ได้การนั่งฟ้าเลย โอเค ยังไงก็ อยากให้ทุกคนออกกำลังกายบ้างนะครับ อย่าเล่นเกมจนเพลินนะครับ นี่รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวถ้ามี ข่าว หรือว่าเทคนิคใหม่ๆเนี่ย เดี๋ยวมาแคสให้ดูนะครับ ยังไงคืนนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะครับ กับเบิ้มณรงค์เกมเมอร์นะครับ สวัสดีครับ